สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกบัวแก้วกลิ่นจันทร์นะคะ สวยๆเลยนะคะใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นะเรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรจำนวนแปดเส้นค่ะ และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสองเส้น เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะ จับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งพับเฉียงขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่นะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ มือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามไป รวบเข้ามาให้กระชับนะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับนะคะ นะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สามนะคะ พาดข้ามสามเส้นไปนะ จับพาดข้ามสามเส้นไปค่ะ พาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้น จับพาดข้ามสามเส้นค่ะ นะคะ เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี้นะ เอาเส้นนี้ค่ะ พาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม นะคะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะ ใส่เหรียญทีหลังนะคะ ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ นะคะ นะคะ ได้แบบนี้ จับสอดลอดสามเส้นไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะ สอดลอดสามเส้นตามแนวริบบิ้นเลย นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมานะคะ ปิดเป็นกรวยแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ สอดลอดสามเส้นไป นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ มาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบ เซนติเมตร จำนวน แปด เส้นนะคะ สอดไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะ ลอดสามเส้นไปนะคะ นี่นะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ นะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ นะ เปิดเส้นมา จับริบบิ้นขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมาแบบนี้ สอดลงกลีบนี้นะคะ ในรูนี้นะ ดึงลงมา นี่ค่ะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นนะคะ สอดไปบนปลายริบบิ้นที่เราเหลือไว้นะ นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นค่ะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังนะคะ ข้ามหนึ่งเส้นนี้นะ มาสอดรูนี้นะคะ นี่ค่ะ สอดลงไปในเส้นสีขาวนี้ นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็ตะแคงมาด้านนี้ จับขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมานะ บิดเป็นกรวยมาแบบนี้ค่ะ นะคะ พับขึ้นด้านบนค่ะ นะคะแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สี่สิบห้า เซนติเมตรจำนวนสองเส้นนะคะ นี่ค่ะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะ พับมาด้านนี้ค่ะ ปิดเป็นกลวยมา นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบน อีกเส้นหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วสอดใต้ปลายริบบิ้นนะคะ กลับขึ้นไปนะ นี่ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวแก้วกลิ่นจันทร์นะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ